ขอต้อนรับสู่ช่องสำนักนิยายเนื่องจากทางช่องไม่ได้เปิดการสร้างรายได้จึงอยากขอแรงสนับสนุนช่วยโดเนทเพื่อทางเราจะนำไปปลดล็อกนิยายตอนต่อไป ตอนที่121ยอดฝีมือกลับมาเกิดใหม่ เจ้าสำนักท่านคิดยังไงกับความคิดเห็นของข้าโอเสินเฟิงถามความคิดเห็นอะไรการจับจิ้งจอกเวทแค่แค่จางอยู่หน้านิ่งไปจากนั้นเขาก็กระแอมไอออกมาผ่านไปสักพักก็เข้าไปตบไหล่โอเสินเฟิงแล้วพูดว่าอาจารย์โอ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่เจ้าไม่ต้องกังวลอะไรมาก จิ้งจอกพันหน้ารีบพูดขึ้นมาว่าเจ้าสำนักข้าคิดว่าการกินหญ้าลวงตาน่าจะง่ายกว่า ดูสิคุณแม่อยากจะกินหญ้าลวงตามากกว่าจางอยู่ผายมือและรู้สึกโล่งอกดังนั้นอาจารย์โอก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจับจิ้งจอกเวทแล้วเมื่อได้ยินแบบนั้นโอเสินเฟิงก็รู้สึกเสียดายนิดๆน่าเสียดายจริงๆเขาคิดว่าถ้าหากจางอยู่ลงมือด้วยตัวเองบวกกับการเตรียมการมาเป็นอย่างดีไม่แน่ว่าอาจจะจับจิ้งจอกเวทได้ในความเห็นของเขาแล้วในเมื่อจางอยู่เอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายดังนั้นก็น่าจะต่อสู้กับจิ้งจอกเวทได้อย่างไม่ยาก เอาละตกลงตามนี้แหละจางอยู่โบกมือเขาไม่กล้าให้โอเสินเฟิงพูดต่อคุณแม่อดทนรอไปก่อนระหว่างนี้ข้าจะช่วยเจ้าคิดหาวิธีรวบรวมหญ้าลวงตาเอง ยังไงซะหญ้าลวงตาก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการแค่จิ้งจอกพันหน้าเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงมังกรน้อยด้วย ทันทีที่จางอยู่พูดจบจิ้งจอกพันหน้าก็พูดขึ้นมาว่าไม่จำเป็นต้องรบกวนเจ้าสำนักข้าสามารถรวบรวมหญ้าลวงตาได้แม้ว่ามันจะหายากแต่เขตมืดนั้นกว้างใหญ่มากข้าต้องหามันพบแน่ๆก่อนหน้านี้นางไม่รู้ว่าหญ้าลวงตาช่วยกระตุ้นสายเลือดจิ้งจอกเวทให้นางได้เมื่อนางรู้แล้วก็เป็นธรรมดาที่นางจะไม่มองข้ามมันแค่เจ้าคนเดียว เจ้าอยากได้คนช่วยหรือไม่จางอยู่ถามเจ้าสำนักท่านลืมฐานะของข้าแล้วจิ้งจอกพันหน้าหัวเราะข้าคือเจ้าแห่งเขตมืด1 ใน 3ของเขตมืดคืออาณาเขตของข้านางคือ1 ใน 3ของเจ้าแห่งเขตมืดแม้แต่เจ้าแห่งเขตมืดอีก2ตัวก็ยังไม่กล้าที่จะหาเรื่องนางเลย ตราบใดที่นางเอ่ยปากสัตว์อสูรอย่างน้อย1 ใน 3ของเขตมืดก็ยอมเชื่อฟังคำสั่งของนางในบรรดาสัตว์อสูรที่ว่ายังรวมไปถึงสัตว์อสูรขอบเขตตันซวนขั้นต่ำและขั้นกลางจิ้งจอกพันหน้าแสดงสีหน้ามั่นใจออกมาเจ้าสำนักข้าขอเวลาสัก 2-3 วันข้ารับปากว่าจะรวบรวมหญ้าลวงตามาให้ได้ ดีถ้าเช่นนั้นข้าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าก็แล้วกันจางอยู่พูดขึ้นมาจริงสิตอนที่เจ้าเก็บรวบรวมหญ้าลวงตาพยายามเก็บมาให้เยอะๆหน่อยยิ่งมากยิ่งดีเพราะข้าจำเป็นที่จะต้องใช้ของสิ่งนี้ จิ้งจอกพันหน้ากระพริบตาเจ้าสำนักต้องการหญ้าลวงตาด้วย ใช่เจ้าพยายามรวบรวมมันให้มากเข้ามันยังมีประโยชน์อื่นอีกแล้วเจ้าจะรู้ในภายหลังจางอยู่มองไปที่เสี่ยวหอร่านที่นอนอยู่บนไหล่แล้วหัวเราะออกมาอีกอย่างถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปเจ้าช่วยข้าหาหินดวงดาวทีก็เหมือนกับหญ้าลวงตายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอะไรคือหินดวงดาว จิ้งจอกพันหน้าถามด้วยความสับสนจิ้งจอกพันหน้าเคยได้ยินเรื่องหญ้าลวงตามาก่อนเพราะหญ้าลวงตาพิเศษเป็นอย่างมากมันทำให้ผู้คนได้เห็นภาพหลอนและยังสามารถระงับลมปราณได้อีกด้วยถ้าหากไม่ทันระวังเผลอกินหญ้าลวงตาเข้าแม้แต่นักสู้ขอบเขตตันซวนก็ไม่สามารถโคจรลมปราณได้อาจจะพูดได้ว่าหญ้าลวงตาคือยาพิษก็ว่าได้ยาพิษที่อาจจะฆ่าคนได้เพราะความพิเศษของมันหญ้าลวงตาจึงโด่งดังจนแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเมื่อเทียบกับหญ้าลวงตาแล้วหินดวงดาวนั้นดูธรรมดาและแทบจะไม่มีคนรู้จักมัน ข้ารู้จักมันโอเสินเฟิงหัวเราะออกมาหินดวงดาวคือวัสดุในการหลอมมันหาได้ยากมากคนส่วนใหญ่ไม่อาจใช้มันได้กระทั่งนักหลอมระดับสูงก็มีไม่กี่คนที่รู้จักมันจิ้งจอกพันหน้าถามต่อหน้าตามันเป็นยังไง โอเสินเฟิงยิ้มหินดวงดาวนั้นแยกแยะง่ายมากผิวของมันเป็นสีดำแต่กลับเปล่งแสงสีขาวออกมาทำให้อากาศรอบๆบิดเบี้ยวไปมาเหมือนถูกไฟเผา อาจารย์โอพูดถูกต้องหินดวงดาวเป็นเช่นนั้นแหละจางอยู่พยักหน้ารับรองคำพูดของโอเสินเฟิง จิ้งจอกพันหน้าแสดงสีหน้าแปลกใจออกมาสีดำมีไฟสีขาวโอเงินเฟิงพยักหน้าจิ้งจอกพันหน้าพูดต่ออากาศรอบตัวมันบิดเบี้ยวไปมาเหมือนกับโดนไฟเผา ถึงโอเสินเฟิงจะรู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่เขาก็ยังพยักหน้า ถ้าเป็นแบบนั้นข้าก็รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนจิ้งจอกพันหน้าหัวเราะออกมาข้าเคยบอกไว้ว่าเมื่อปีก่อนข้าได้ฆ่ายูนิคอร์นไปในรังของมันนอกจากไข่มังกรโลหิตแล้วยังมีหินแปลกๆอีกมากมายถ้าข้าจำไม่ผิดหินพวกนั้นน่าจะ เป็นหินดวงดาวที่ว่าจางอยู่ตาเป็นประกายขึ้นมาเจ้ามั่นใจ สีของมันเป็นสีดำและเปล่งแสงสีขาวออกมาอากาศรอบๆบิดเบี้ยวเล็กน้อยเหมือนถูกไฟเผาจิ้งจอกพันหน้าอธิบายรูปลักษณ์ของหินที่ตัวเองเจอมาด้วยสีหน้าที่มั่นใจไม่ผิดแน่หินพวกนั้นจะต้องเป็นหินดวงดาวแน่ๆนางเงยหน้าขึ้นมาด้วยความมั่นใจเจ้าสำนักสบายใจได้ตอนที่ข้ากลับไปข้าจะไปเอาหินดวงดาวนั่นมาก่อน คิดไม่ถึงเลยว่าทันทีที่เจ้าเข้าร่วมสำนักดังเฉียงเจ้าจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ จางอยู่มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยความชื่นชมว่ามาเจ้าอยากได้อะไรเป็นของรางวัล โอเสินเฟิงและอู่โม่มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยความอิจฉาและอยากไปแทนที่จิ้งจอกพันหน้าตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่นางก็ไม่ได้รีบร้อนพูดออกไปในทันทีนางครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนจะกล่าวออกมาด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าเจ้าสำนักข้าขอยาฟื้นฟูขั้นที่สองสัก 2-3 เม็ดได้หรือไม่ผ่านมาแค่วันเดียวแก่นเลือดของนางก็ฟื้นฟูขึ้นมาเพียงเล็กน้อยซึ่งมันยังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์อีกมากดังนั้นในตอนนี้การบ่มเพาะของนางจึงอยู่แค่ขอบเขตตันซวนขั้นต่ำ จะไปยากอะไรจางอยู่ไม่คิดว่าจิ้งจอกพันหน้าจะขอรางวัลที่ธรรมดาเช่นนี้เขานำยาฟื้นฟูขั้นที่2ออกมาจากถุงประมาณ10เม็ดนี่คือยาฟื้นฟูขั้นที่2 10เม็ดรับมันไปหลังจากที่เจ้ากลับมาพร้อมกับหญ้าลวงตาและหินดวงดาวข้าจะช่วยปรุงยาฟื้นฟูขั้นที่3ให้1เม็ด เขาไม่ใช่นักปรุงยาระดับ3ดาวแต่ตราบใดที่ฝึกอู่โม่เสร็จเดี๋ยวเขาก็กลายเป็นนักปรุงยาระดับ3ดาวเองนั่นแหละตอนนี้ถือว่าเป็นการรับปากไว้ล่วงหน้า จิ้งจอกพันหน้าตกตะลึงอีกรอบแต่จางหยูก็ยังพูดต่อไปว่าแน่นอนว่าข้ารับผิดชอบแค่การปรุงยาส่วนวัตถุดิบในการปรุงยานั้นเจ้าต้องหามันมาด้วยตัวเอง ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่จิ้งจอกพันหน้าก็ยังแปลกใจอยู่ยาฟื้นฟูขั้นที่3ให้ผลที่น่าทึ่งมากแม้ว่าจะใช้แค่เม็ดเดียวแต่ก็สามารถฟื้นฟูแก่นเลือดที่เสียไปได้ทั้งหมด เจ้าสำนักเป็นนักปรุงยาระดับ3ดาวงั้นหรือโอเซินเฟิงแปลกใจมากยิ่งจางอยู่แสดงความสามารถออกมามากเท่าไหร่ภาพลักษณ์ของจางหูยูในใจของทุกคนก็ดูลึกลับมากขึ้นเท่านั้น อู่โม่ยิ้มข้าว่าแล้วนักปรุงยาระดับ3ดาวมีสถานะที่สูงส่งอย่างมากในอาณาจักรโจสถานะของพวกเขานั้นสูงยิ่งกว่านักสู้ขอบเขตในใจของอู่โม่นั้นเทิดทูนบูชาจางหอยุมากขึ้นตันส่วนซะอีกเรื่อยๆนักปรุงยานักหลอมนักฝึกสัตว์อสูรและอื่นๆข้านั้นมีความเข้าใจเพียงเล็กน้อยถึงจะเทียบกับอาจารย์โอไม่ได้แต่ก็ยังนับว่ามีประโยชน์อยู่บ้างจางอยู่อธิบายด้วยรอยยิ้มเขาใช้โอกาสนี้ทำให้โอเงินเฟิงและคนอื่นๆประทับใจในตัวเขามากยิ่งขึ้นถ้าหากในอนาคตเขามีความสามารถใหม่ขึ้นมาคนเหล่านี้จะได้ไม่แปลกใจมาก โอเซินเฟิงตาเบิกกว้างเจ้าสำนักเข้าใจเรื่องการหลอมด้วย ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่พรสวรรค์พิเศษกลายเป็นของหาง่ายแบบนี้ นี่อยากให้คนอื่นตกใจกลัวจนตายหรือไง อู่โม่ชาไปทั้งตัวแต่ไม่นานเขาก็กลับมาเป็นปกติเขาคุ้นเคยกับการที่จางอยู่มักมีความสามารถพิเศษใหม่ๆออกมาอย่างเช่นการปรุงยาและการฝึกสัตว์อสูรเท่าหากตอนนี้บวกการหลอมเข้าไปด้วยก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะรับไม่ไหวอะไร การหลอมจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากข้าต้องเสียเวลาไปมากกว่าจะสามารถเชี่ยวชาญมันได้หากพวกเรามีเวลาว่างก็ค่อยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการหลอมเถอะจางอยู่โกหกหน้าตายออกมาท่าทางของเขาดูจริงจังมากไม่แม้แต่จะกระพริบตาโอเสินเฟิงอ้าปากค้างและยิ้มออกมาอย่างขมขื่นเจ้าสำนักข้ายอมแพ้ท่านจริงๆเขายอมแพ้จริงๆคนเราจะมีพรสวรรค์ที่สูงส่งแถมยังหลายด้านได้ยังไงกัน การปรุงยาการฝึกสัตว์อสูรและการหอลออม เขาไม่รู้ว่ายังมีอะไรบ้างที่จางหออยู่ยังทำไม่ได้ถ้าหากวันหนึ่งจางอยู่เดินมาบอกเขาว่าตัวเองสร้างค่ายกลได้เขาจะไม่รู้สึกแปลกใจเลยยิ่งน่ากลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งคาดเดาความแข็งแกร่งของจางอยู่ไม่ได้เท่านั้น ตลอดชีวิตหลายพันปีของโอเซินเฟิงเขาไม่เคยเห็นอัจฉริยะที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อนเขาถึงกับสงสัยว่าจางอยู่คือยอดฝีมือกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจางอยู่จะมีพรสวรรค์พิเศษเยอะแยะแบบนี้ได้ยังไงกันแถมยังแข็งแกร่งจนน่ากลัวอีกด้วย เดี๋ยวนะเกิดใหม่ทันใดนั้นโอเงินเฟิงพลันชะงักขึ้นมาเมื่อความคิดนี้แล่นเข้ามาในหัวหรือว่าเจ้าสำนักคือยอดฝีมือกลับมาเกิดใหม่ หัวของเขาพลันแล่นฉิวก่อนที่ข้อมูลเกี่ยวกับจางหยูจะค่อยๆผุดขึ้นมา ข้อมูลเหล่านี้เขาได้มาจากการสอบถามอู่เฉิน ตามที่อู่เฉินบอกมาจางหยูเพิ่งจะแสดงตัวออกมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เอง ก่อนหน้านี้จางหยูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่และไม่เคยแสดงความแข็งแกร่งออกมา หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือความแข็งแกร่งที่น่ากลัวนี้เพิ่งจะปรากฏขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ไม่อย่างนั้นด้วยนิสัยของจางหยูแล้วเขาคงไปแก้แค้นหลินไหหยาและคนอื่นๆนานแล้ว ในเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่เดือนจากขอบเขตชวนขึ้นมาเป็นขอบเขตวิญญาณ ไหนจะความสามารถในการปรุงยาการหลอมการฝึกสัตว์อสูรและอย่างอื่นอีก ทุกอย่างมันดูเหลือเชื่อเกินไป เบาะแสทุกอย่างนำไปสู่คำตอบเดียวเท่านั้น นอกจากยอดฝีมือกลับมาเกิดใหม่แล้ว โอเสินเฟิงก็คิดคำตอบอื่นไม่ออกเลย อู่เฉินและคนอื่นๆอาจจะไม่รู้เรื่องการเกิดใหม่แต่โอเสินเฟิงรู้ ก่อนที่จะตายโอเสินเฟิงไม่เคยเชื่อเรื่องการกลับมาเกิดใหม่ แต่หลังจากที่ตายไปแล้วและอยู่ในร่างวิญญาณมาหลายร้อยปี ซึ่งทำให้เขาเชื่อในข่าวลือตลกๆแบบนั้น กระทั่งร่างวิญญาณก็ยังมีแล้วทำไมการกลับมาเกิดใหม่จะเป็นไปไม่ได้ โอเสินเฟิงทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวมากกว่าเดิม แม้แต่ร่างวิญญาณก็ยังสั่นไหว ไม่ผิดแน่ เจ้าสำนักต้องเป็นยอดฝีมือกลับมาเกิดใหม่ โอเสินเฟิงตื่นเต้นและเชื่อในความคิดของตัวเอง บางทีเจ้าสำนักคงปลุกความทรงจำขึ้นมาได้เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ดังนั้นจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าเหลือเชื่อขึ้น เมื่อคิดว่าจางหยูคือยอดฝีมือกลับมาเกิดใหม่โอเสินเฟิงก็ใจเต้นรัวเพราะในข่าวลือที่เขาเคยได้ยินมา คนที่กลับมาเกิดใหม่สามารถปลุกความทรงจำในชาติที่ แล้วของตัวเองได้และมีแค่ยอดฝีมือที่สูงส่งเท่านั้น ที่สามารถทำเช่นนั้นได้ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีข่าวลือว่าพวกที่กลับมาเกิดใหม่ได้ในอดีตล้วนแล้วแต่เป็นตัวตนระดับสูงที่เคยเหยียบย่ำอยู่บนอากาศ เป็นเหมือนเทพเซียนองค์หนึ่ง ถ้าหากจางหยูคือตัวตนที่น่ากลัวนั่น บางทีข้าโอเสินเฟิงคงมีโอกาสได้สร้างกายเนื้อขึ้นมาใหม่ และกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง